สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น Civic Dimension โฉมตาเหยี่ยวนะครับ รถปี สองพันห้า auto เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ VTEC สนใจสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เดิมบางโรงงาน ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพแบบนี้ถือว่าเนียนกริบเลยนะครับ ใครชอบหาเอาไปใช้งานนะครับ ในส่วนของ Civic Dimension ก็ใช้งานได้ สบายๆครับ ไม่จุกจิก หาข้อมูลความรู้ได้ใน Dimension Club หรือ อี เอส Club นะครับ ลองชมดูก่อนว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ สภาพเดิมสวยมากนะครับ นอกในเนียนหมดทุกจุดเลยนะครับ ไม่เคยชนมาแต่อย่างใดนะครับ ลองชมดูได้เลย สภาพนี้เลยนะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบได้นะครับ รถอยู่กรุงเทพ ใครเน้นเอาไปใช้งานในราคาที่ย่อมเยาเน้นรถสวยราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย ปี สองพันห้า นะครับ สวยมาก ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ ถ้าชอบจริง โทรเจรจาทดลองขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ สภาพแบบนี้ท่านใช้งานได้หรือไม่ชอบหรือเปล่า พร้อมไหมก็ต้องตัดสินใจได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไปดูตัวจริงได้นะครับ อันนี้คือชี้เป้าเท่านั้นนะครับ ไปดูเอกสารตรวจสอบพาเพื่อนพาช่างไปช่วยกันเช็คนะครับ จะได้มั่นใจนำรถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ สภาพนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่เหลือก็ต้องไปดูด้วยตาตัวเองแล้ว ว่ามันจะสวยจริงอย่างที่ในรูปหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการนำเสนอนะครับ แล้วก็ชี้เป้า ถ้าใครชอบจริง ต้องไปทดลองขับไปเจรจากันดูได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยให้พี่น้องได้เห็นรถสวยๆนะครับ คันนี้ก็น่าสนใจมากๆ ขอบคุณครับ